กาญจนบุรีนะครับ เป็นจังหวัดใหญ่ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ หลากหลายมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายเที่ยวป่ารักธรรมชาติ หรือว่าสายกิจกรรมสุด extreme หรือว่าสายประวัติศาสตร์ก็ตามแต่ หรืออาจจะเป็นสายคาเฟ่นั่งเที่ยวชิลๆก็ได้นะครับ กาญจนบุรีนั้นถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์นี้นะครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวกาญจนบุรีนะครับ จะพาทุกคนไปสัมผัสกับธรรมชาติ การเที่ยวเขื่อนวัด การล่องแพกลางธรรมชาตินะครับ ว่ามันจะมีความสวยงามยังไงบ้าง อยากลองให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ กาญจนบุรีไปเที่ยวกี่ทีก็หลงรักครับ
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดียามเช้าเลย วันนี้เช้าวันที่ 20 นะครับ ตี 3 4 นาทีอาจจะพาลูกน้องเขาไป outing ที่กาญจนบุรี แล้วทีนี้เราอยู่ปราจีนบุรีใช่ไหมตัวผมอยู่ปราจีนบุรีก็เลยดู GPS ละเขาบอกว่ามันใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงถึง4 ชั่วโมงประมาณ4 ชั่วโมงไม่เกิน4 ชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นนะโปรแกรมเราจริงๆอะคือเราจะเข้าไปเที่ยวในตัวการก่อน คือแบบว่ามันเป็นทริป2 วัน 1 คืนเล็กๆก็คือเราก็จะไปเที่ยวในเมืองกาญก่อนเดี๋ยวอาจจะไปสะพานแม่น้ำแควแล้วไปวัดถ้ำเสือไปอะไรเงี้ยครับวนไปก่อนแล้วก็ช่วงบ่ายๆอ่ะเราก็ถึงจะเข้าแพกันก็เลย ตื่นเช้านิดนึงครับวันนี้ ปีหนึ่งจะได้พาลูกน้องเขาไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆร่วมเดินทางไปด้วยกันนะ ลืมอะไรอีกไหมเนี่ย ฮะ นี่ครับเตรียมรถให้เด็กๆแล้วลูกกำลังเดี๋ยวกำลังขุดออกมา เช้าจัดเช้าจัด มือตื่นกันหรือยัง ไปแล้วหนึ่ง มีคนน้องอะเอลินมาแล้วหนึ่ง เจเจมาแล้วเอวา ครบ งวงเงียงวงเงียเนี่ยลูก นอนซะนอนซะ
นี่ น้องชายผมเอง ผู้ร่วมทริป ตอนนี้เมื่อเช้าออกมาจากปราจีนนะครับ ก็ผมวิ่งเส้นบางบัวทองมานะ มาแวะปั๊มตรงบางใหญ่แล้ววิ่งรถขับขึ้นมาเส้นวิ่งเส้น M8 มายาวเลย ยาวเลยมันจะมีปั๊มปตท.ปั๊มใหญ่ก่อนที่จะขึ้น M8 แล้วพอเราลงจากเส้น M8 มาปุ๊บอ่ะ มันก็จะมีปั๊มปตท.เล็กๆอีกอันนึงแวะปั๊มนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็จะเข้าไปวัดถ้ำเสือแล้วก่อนที่จะเข้าไปตัวเมืองกาญจนบุรีต่อ ลูกมาก็จะเจียวจ้าวหน่อยนะอย่างเงี้ยแหละ หน้าสด หน้าสด หน้าสดจริง เอเลน
พี่ฟิวเอาน้ำหน่อย
เอา เปล่าดีกว่า เอาน้ำเปล่าดีกว่า มาเลยนี่ลูกน้องมือขวาผมตอนนี้รถมินิบัสมาถึงแล้ว เหมารถมินิบัสมาจากปราจีน แล้วลูกน้องผมมาถึงแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่บอกว่าใครเป็นใครนะเดี๋ยวจะไป แจกแจงตอนเข้าแพอีกทีนึงว่าใครเป็นใครนะ นี่มือซ้ายมือขวาผมอยู่ไหน มือขวาผมอยู่นี่ตัวดำๆ ว่า
ชาเขียวแก้วหนึ่ง
<laughs> ชาเขียว ชาเขียวกัน ไปอ่ะ มาถึงแล้วครับวัดถ้ำเสือนะครับตอนนี้จอดรถลงมาเรียบร้อยแล้ว ตอนเรามาเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับมีให้เลือกเดินขึ้นบันไดเอง150กว่าขั้นนะ ถ้าเกิดจะไม่ผิดแล้วก็จะมีเป็นรถราง ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เอวาเอวาขึ้นมาลูก มาถึงแล้วครับป่ะเดี๋ยวลองไปดูกัน ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วขึ้น เขาเรียกว่าอะไรวะกระเช้าหรือรถลากเนี่ย
รถลาก
อ๋อเขาเรียกว่ารถลาก
รถลาก
ขึ้นมาแล้วรถรางไม่ใช่รถลาก
ไม่ถูกสักอัน
ไม่มีอะไรถูกเลย
จ้าเอ๋
ขึ้นมานะครับแต่ถ้าใครฟิตแรงดีๆก็ขึ้นบันไดได้นะ150กว่าขั้น150ขั้นเท่าไหร่นะ
157ขั้น
157ขั้นนะครับ157ขั้น
ว่าระวัง
ค่าตั๋วเท่าไหร่นะหนูซื้อมาไปเมื่อกี้
คนละ20 บาท
คนละ20 บาท
คนไทยนะ
คนไทยนะ
พม่าก็20
ฝรั่งน่าจะ2,500
ฝรั่ง40
ก็แนะนำว่าจะมาก็ไม่ต้องมาหยอกหยอกหยอก ป่าเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน ตอนนี้ขึ้นมาถึงวัดถ้ำเสือด้านบนแล้วนะครับอยู่ในตำบลท่าม่วงนะครับ ที่เขาขึ้นชื่อเนี่ยก็คือจะเป็นองค์พระใหญ่นี่แหละครับเนี่ยส่วนด้านบนนะครับก็จะมีความลือเลื่อนนะครับในขององค์พระใหญ่องค์พระชินประธานพรนะครับอยู่ข้างบนเนี่ยครับ ซึ่งสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2516 ท่าม่วงก็คือจะเป็นอำเภอก่อนที่จะเข้าไปสู่ตัวเมืองกาญจนบุรีอีกทีหนึ่งยังไงก็ต้องแวะก่อนครับตรงด้านหลังอ่ะเขาจะเป็นเจดีย์เกศแก้วนะครับมันจะมีเป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมมีทั้งหมด9ชั้น ชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 8 เนี่ยเขาบอกว่า มันจะมีพวกรูปวาดนะครับ เกี่ยวกับพุทธศาสนา แล้วก็เกี่ยวกับพวกพระมหากษัตริย์นะครับ ส่วนด้านบนอาจจะเป็นที่ประดิษฐานนะครับ ของพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่ได้อัญเชิญมาจากอินเดียนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองถ่ายให้ดู อันนี้ผมก็เพิ่งมาถึงเลย แต่ว่าสวยมากสวยมาก มาถึงแล้วครับ สะพานข้ามแม่น้ำแควนะ พี่สม พี่สม อันนี้น้องนนท์นะ น้องนนท์น้องนนท์ตอนนี้มาถึงแล้วครับ สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ฮัลโหล นี่บอลอ่ะ
เฮ้อไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
ก็ถ่ายวิดีโอ
ผมวิดีโออย่างเดียว
เอ้าเรามีหมวกทำไมไม่ใส่วะถือไหมวะ
ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับสะพานข้ามแม่น้ำแควสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเมื่อสงครามโลกครั้งที่2ทหารญี่ปุ่นน่ะเขาได้เอาเชลยศึกนะของฝ่ายสัมพันธมิตรมาสร้างสะพานนี้เอาไว้นะครับ เพื่อเป็นการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็พวกกำลังพลเนี่ยเข้าไปโจมตีพม่า รู้สึกว่าจะสร้างเสร็จได้แค่ปีเดียวครับ แล้วก็โดนอังกฤษมาทิ้งระเบิดลงที่นี่นะแล้วสุดท้ายแล้วรัฐบาลไทยเนี่ยไปซื้อสะพานเนี่ยครับรู้สึกจะเป็นเงิน 50 ล้านบาทนะณช่วงนั้นนะ ยุคช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ แล้วก็เริ่มบูรณะขึ้นมาจน กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าการที่เกณฑ์เชลยศึกมาเนี่ยมันมีเขาเสียชีวิตกันเยอะมากครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันแน่น มันเป็นดินแน่นนายทหารของญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็ต้องการขุดตรงเนี้ยทำเป็นสะพานข้ามทีนี้มันขุดยาก ก็มีเชลยตายไปค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็มีคำพูดว่า1ไม้หมอนก็คือต่อ1ชีวิต ของเชลยศึกที่ต้องเสียชีวิตไปครับ แต่ว่าสุดท้ายมันก็กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของสะพานแห่งเสรีภาพนะ เพราะว่า มันก็ได้จบเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่2ไปแล้ว ตอนนี้มันก็ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามที่เราเห็นเนี่ยแหละครับ สวยครับ แต่ร้อน ร้อนมาก ร้อนไหม ร้อนไหมจ่า
บ้านอยู่ไหนนนท์
อุ้ย แอปเปิลโพสอยู่
ใครเป็นคนเปิด GPS เดี๋ยวจะกด GPS ไว้ให้ มันต้องไปเส้นเดียวกันนะ ไม่นั้นไปถึงร้านอาหารแน่
ใช่
น่าจะออกอ่าวไทยแล้ว
มันก็ต้องตามกันอยู่นั่นแหละ เพราะผมมองแล้วน่าจะมาคนละเส้นตลอดเลย
เอาอะไรอีกพ่อ เอาเลยครับ
ซื้อแว่นสีใหญ่เลยครับ
ดูแว่นที่ใหญ่ นี่ไม่เหมือนแว่นนะเหมือน แต่พอใส่แล้วไม่เหมือน ตอนนี้ออกมาจากสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ก็ขับรถมาเรื่อยๆ ตอนนี้มาถึงร้านอาหารนะครับ ชื่อร้านบ้านต้นน้ำเอราวัณ เขาบอกว่าอาหารร้านนี้อร่อยนะครับ ถามว่าเขาคือใคร ผมก็น่าจะเขาคือน่าจะคือ Google นะครับ เพราะว่าผมก็ลอง search มาดู แต่ว่ามันก็มีทัวร์มาลงเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ดูมานะ ร้านอาหารเขาก็อร่อย แต่นี้เดี๋ยวผมพาลูกน้องมาพักกินข้าวกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะมากมายนะ เพราะแต่ละคนเขาต่างเหนื่อยกันแล้ว แต่เดี๋ยวจะใส่ insert เล็กๆน้อยๆให้ดูแล้วกันครับว่ากับข้าวเขามีอะไรบ้างร้านเขามีเมนูอะไรแนะนำอะไรขึ้นชื่ออะไรอร่อยบ้างนะครับ ชื่อว่าร้านบ้านต้นน้ำนะครับ เอราวัณนะ มันจะอยู่ทางขึ้นเขื่อนศรีนครินทร์พอดีครับ อันนี้น้องกล้วยนะ น้องกล้วยน้องแบมก็มาร่วมทริปด้วยนะ มาถึงนานยังอ่ะ
เพิ่งมาแป๊บๆเนี่ยแหละ
เหรอ หรือไปแวะซื้อเบียร์ให้น้าสอนอยู่ไง อันนี้บ้านน้องไข่แมว โอ้ยเจอน้องไข่แมวต้องปรับ ISO นิดนึงมันมืดไปหมดเลยอ่ะ อร่อยไหมยังไม่ได้กิน
อร่อยมากเลยน้องบิม
<laughs> จ๋าไม่คุยกับใครเลยอ่ะ
จ่าสภาพนะจ่าอะไรน้ำปลา
เออเขาเป็นห่วงภรรยานะเดินสะพานข้ามแม่น้ำแควก็เดินจูงมือกันนะ เขากลัวตกสะพาน
รักเขาคนนี้แหละ
ไก่ทอดหมด ไก่ทอดหมดลูก ต้มจืดเดี๋ยวไก่ทอดไปกินที่แพนะจ๊ะ
โอเคครับ ตอนนี้ผมมาถึงเขื่อนศรีนครินทร์แล้วนะครับ แล้วก็แพที่เรามาอยู่ก็คือ ชื่อว่าแพเพชรฟ้านะ เขามีหลายห้องอยู่นะ มันจะมีแพเพชรฟ้า1เพชรฟ้า2แล้วแต่ว่าแพหนึ่งเนี่ยมันจะจุคนได้กี่คน อย่างของที่ผมมาเนี่ยลูกน้องรวมสมาชิกในครอบครัวทั้งหมด35คน มันก็จะเลือกแพให้เราว่า เป็น35คน หรือไม่ก็15คน หรือว่า20คนอะไรเงี้ยครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาดูก่อน เดี๋ยวจะลองพาขึ้นไปดูห้องข้างบน แล้วก็ลองดูในโซนแพว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้โซนห้องรับแขก กว้างอยู่กว้างอยู่ครับกว้างอยู่แพเพชรฟ้านะ เล่นอะไรกัน โอ้ ออกมา ไปตามจ่าไป ตามจ่าไป
เราใช้ห้องน้ำ3 4นะ
ฮะ ไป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 ขึ้นไปขึ้นไป
ห้อง
เบาหวานความดัน
ลูกน้องห้องอาบน้ำมีทั้งหมด 4ห้องให้เข้าห้องที่ 3กับห้องที่4นะคะ
อันนี้โรคเบาหวานความดัน อันนี้เบาหวานความดันนะจ๊ะเบาหวานความดัน
ส่วนเราเข้าห้อง
ป้าเอ๋ป้าเอ๋เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ป้าเอ๋อีกทีนึง
เบาหวานความดันเดี๋ยวป้าจะลง
ไหนพี่ขอดูห้องหน่อยอันนี้ห้องนอนกี่คน
ห้องนอน5 คน
นอนกัน 5 คน
อันนี้ห้องนอน5คน
ตู้เก็บที่ไหนครับ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยขอโทษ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  อันนี้ห้องนอน5คนนะ
ห้องไหนหนูไม่รู้แม่ไอ้ตู้อยู่
อันนี้ขึ้นมาบนแพนะ
ตัวอยู่ห้องนี้
อันนี้จ่าอันนี้จ่า
ห้องอาบน้ำห้องที่3กับห้องที่4นะคะ
อ๋อ อันนี้ห้อง6คน
วนเข้าไปก่อนเพราะจะเดิน
เฮ้อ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  ผมกำลังฟินอยู่ขออนุญาตเปิดม่าน
ห้องอาบน้ำเราห้องที่ 1ข้างล่างค่ะ
เฮ้อ
มันจะเป็นน่าจะเป็น1 2 3 4
เดี๋ยวค่อยลงไปดู
โอเค
มา เดินลงมาต่อข้างล่างครับ มีห้องน้ำ
ใส่จะยอมใส่กันไหม
ใส่ก่อน
ใส่ก่อนถ้าไม่ใส่ไม่ให้เล่น ไม่ใส่ไม่ให้เล่นเดี๋ยว
ไม่ให้เล่น
ใส่ วินไม่เล่นน้ำ วินไม่เล่นน้ำ
ไม่ใส่ไว้ตลอดเวลาเลย ใส่ไว้ใส่ไว้ เดี๋ยว ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้ไม่เป็นไรใส่ไว้ ใส่ไว้
โซนครัวนะครับ ทำกับข้าว มีจานให้ เตาแก๊ส โอเค โซนครัวก็มีประมาณนี้ ว่าผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเรามาเที่ยวแพเขาจะไม่ให้เราเอาพวกของใช้ไฟฟ้ามาเยอะนะครับ อย่างพวกไดร์เป่าผมเนี่ยเป็นไปได้ก็พกพวก power bank มาด้วยสำคัญมาก ถ้าเกิดเครื่องปั่นไฟเขามีการชำรุดเสียหายเขาจะคิดเงินเรานะครับ ขั้นต่ำ 5,000 บาทนะ เราต้องเตรียมมาเองนะ ของใช้ส่วนตัวผ้าเช็ดตัวต้องเตรียมมาเอง แก้วต้องเตรียมมาเอง ที่เหลือบนแพเขามีให้หมด อันนี้โซนกินเลี้ยงข้างหน้าแพนะครับ ตรงนี้ รองรับได้ 20-30 คนสบาย
อย่าออกมาตรงนี้นะลูกนะ
เขาจะมาลากเราไปแล้วนะลูก
เดี๋ยวจะโดดนะของแปลกกัน
อันนี้เป็นเรือทักนะฮะ เรือทักจะมาลากแพเราออกไป รอทุกอย่างเข้าที่เข้าทางก่อน มาเข้าครัวแล้วเข้าครัวแล้ว มาดูทีมงานแม่ครัวกันหน่อย เริ่มจากพี่คนนี้ก่อนเลย พี่เป็นตุ๋ย คนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้ขายของนะ หยิบของหน้าร้านอะไรอะไร
มาเป็นแม่ครัวแกะกุ้งซะแล้ว
จ้า คนนี้ป้าเอ๋ป้าเอ๋ทักทายกล้องหน่อยป้าเอ๋
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นหน้าป้าเอ๋ไม่เห็นหน้าป้าเอ๋
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคโอเคป้าเอ๋
จะคั่วถั่วจ้า
อันนี้พี่กดนี่ใครนะ
ทอดจอค่ะทอดจอ
พี่กดเพิ่งรับมาทำงานใหม่ได้2 วันค่ะ
พี่กดเด็กใหม่เพิ่งเข้าสังกัดทอดจอไปก่อนนะ
เด็กใหม่เด็กใหม่
อันนี้น้องแก้วตา
ดีค่ะ
ครับ มือเด็ดมือเด็ด มือเด็ด มือเด็ดหรือเด็ดดวงหรือว่ายังไง
รังถ้ารังนี้
ไป
เอาเลยนะ
ครัวมันแคบหรือว่าเราอยู่กันหลายคนวะเนี่ย
มีครบไปยังอ่ะ
วันนี้แม่น้องไข่แมว
แม่ค้าส้มตำค่ะครบค่ะ
ส้มตำส้มตำส้มตำวันนี้ทำส้มตำ เดี๋ยวไปตำภาพพ่อตาก่อน พ่อตา ดูจะแดงๆแล้ว ดูไม่ดีละ นี่น้องนอนนี่น้องนอน แผนกขายของหน้าร้านนะคนนี้น้องนอนนะ คุณบุญสมคุณบุญสม คนนี้ขับรถหกล้อนะ พี่สมพี่สม คนนี้จ่ามืดพี่มืดนะคนนี้พี่มืดนะพี่มืดขับรถแมคโคร ไป คนนี้พี่มืดขับรถแมคโครนะ นี่วันนี้มีเชฟกล้วยมาทำกับข้าวนะ ถึงแพเลย คนเนี้ยแบมแน่นอน แน่แน่ ดู หมึกบดหมึกบดเชฟกล้วย ขออนุญาตบันทึกวิดีโอนะครับ อันนี้แม่ยายผมเองครับ อู่ข้าวอู่น้ำคนนี้ อันนี้พ่อตาผมครับ ผมรักทั้งคู่เลยแต่ผมรักแม่มากกว่า เพราะว่าแม่จ่ายเงินเดือนเอาคนต่อไป อันนี้พี่ไข่แมว
สวยที่สุดแล้วค่ะ
พี่เลี้ยง 2A แล้วชุดงูเหลือมกินหมาอยู่ไหนไม่มี น้องไข่แมวเป็นคนรับผิดชอบในการขนส่งออนไลน์ทั้งหมดในร้านนะ อันนี้ลุงสมจะขี้เมาหน่อย
ถ้าจะจุ่มขนาดนั้นเขาคงไม่ได้กินแล้วมั้งเธอมันเผ็ดไม่เอา
เป็นไงครับบรรยากาศเย็นๆบนแพนะเอาลูกน้องมา outing นะครับน้าสอนมามีใครจำน้าสอนได้ไหมถ้าเกิดกลับไปดูคลิปเก่าผมใน YouTube จะเห็นน้าสอนที่ไปเที่ยวตุรกี ไปคาปาโดเกียไปขึ้นบอลลูนไปญี่ปุ่นไปชินโยโกฮาม่าเนาะ ฮาจูกุนี่แหละน้าสอนคนนี้ก็อู่ข้าวอู่น้ำเลี้ยงข้าวทุกมื้อแล้วน้าสอนก็มาอยู่ในคลิปนี้ด้วย ทุกคนคิดถึงมีคนถามมาน้าสอนด้วย
สวัสดีค่ะ
น้าสอนนี่แน่นอนแน่นอนจริงๆ
เธอข้าวดินอ่ะเขาวางไว้ตรงไหนนะ
อันนี้แม่ครัวพี่กระปุกพี่กระปุก ทำอะไรพี่ปุกทำอะไร
อยู่ย่างกุ้งค่ะย่างกุ้ง
กุ้งเต็มเตาไม่น่าถามว่าทำอะไร คราวนี้เขาแผนกทำกับข้าวเช้านะ เช้าวันที่2ครับก่อนจะกลับบ้านก็ทำกับอาหารกินกันก่อนทำกับข้าวกินกันก่อน ก็รับประทานอาหารกันนะตามปกติตอนเช้า
ไม่อร่อย
คนนี้กินแต่หนังไก่อะ <laughs> เอลินกินอะไรกินไก่กับข้าวด้วยดิไม่ให้กินแต่หนังไก่
กินผลไม้อะป๊า
หืม
ผลไม้
กินเข้าไปลูกผลไม้ สวัสดีเช้าวันที่2ครับ ตอนนี้ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ทำกับข้าวกินกันตามปกตินะ แล้วก็เช้าๆเนี่ยเขาก็จะ มีบริการเรือเขาจะมีแบบเหมือนเรือทักอะลากแพเราไปรอบเขื่อนศรีนครินทร์เลย ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ 2,000 บาทนะประมาณนี้ ประมาณ8โมงคือเขาจะพาลากทั่วๆเขื่อนเราก็จะเห็นวิวสวยๆครับจากเขื่อนศรีนครินทร์นี่แหละ พอลากเสร็จก็ไม่น่าจะมีอะไรครับ ก็ขึ้นรถกลับบ้านแยกย้ายเดี๋ยวทริปหน้าว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย